ก็พูดแบบนั้นนะนะฮะที่ถอดคุ่นหนูพี่ออกโอเคครับโอเคพี่ดิวโอเคมาบองเลยฮะบองเลยฮะบองเลยฮะออกมาเลยฮะเสื้อตัวนี้นะครับ15,000บาทเย้เพันย้อยากอยากพูดอะไรกับพี่นรส้มพูดดีมากเลยนะฮะยังครับเอากลัวมาอยู่ ถ่ายูปหนอยครับกพี่อาร์ตอนนี้นะครับเชิญพี่ดิวพีลุนด้วยครับโอเคอหนึ่งสองซับเฮส้หนพอแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะมีงาแข่ัน่อไปรัิ้งิงิของเรานมรุ รพรีเซนต์เสื้อตัวเองหน่อยฮะว่าควมคนเสื้อตัวนี้หน่อยได้ได้ได้เสื้อละไหนตอนนี้้าด้วตอนนี้กินอะไรมาเนี่ยคือจริงๆมันมีมันมีความเป็นทาด้วยหน่อยคือเราต้องขอขอกราบขออภัยทางโอเอซีด้วยนะครับที่ให้เสื้อผมมาแค่ตัวเดียวครับเพราะวาดลาดขึ้นมาเลยเจ๊งไปเลยโอ้โหแล้วแต่เป็นไร่ละก็วาโอเคอยู่นะแต่ไม่เปลี่ยนคือต้องเป็นได้แล้ว ไม่ไปถามทำไมก็ทำไมพอถึงดำอ่ะเพราะอะไรฮะเหตุผลเพราะว่าโดนแดดเนี่ยโดนแดดคอนจริงๆรตอนแรกเนี่ยคือเราวาดหน้ามันเที่ยวครับก็เลยพยายามแก้ไปแก้ไปแก้มาก็เลยคิดว่าเออทำเป็นปอกคอแล้วกันโอเคอ๋อลืมปลอกคอคนลืมวาดทองกับมี็นปลอกคอด้วยใส่ปลอคอเต่าหรับือว่าพี่รุทพี่รุทมีมีคราวมีหนวดอะไรเราก็ก็ให้เขาตัดสิตใจละกัน สีผมสีผมก็เราเคยทำตามาตัวผูกต้องแต่นี้ยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่จะให้เหมือนจริงๆต้องจำตัวเองให้ถไม่ใช่ไม่ใช่คุณคุณอยู่ในสายตัวโอเคเลยนะฮะจะให้เพื่อนห้องกินด้วยจะต้องมีรอยย้นติ่งการตรงนี้โอกัสตัวเองเยอ่ะอันนี้พิ้วใช้เวลาวาดกี่นาทีคะไม่นานเท่าไหร่นะก็พอๆกับวันละก็โอเคถามว่าแว่นหนึ่ก็คือก็อย่างที่บอกว่าเราจะไปช่วยเหลือน้องที่ต้องการเรื่องของทาร่าแต่ตาใช่ไ มีแว่นตานะครับตรงนี้นีดีแว่นตานึกว่าปาตี้นแว่นตาแว่นตาครับแว่นตาแ้วทำไมนายไม่วาดนะครับทำไมนายไม่วาดโอไอซี่นั่นไงโอไอซี่ทำไมตาวัตวิทันไม่ใช่ไม่ใช่คือเราบอกว่าคือเสื้อหมดหมดสต็อกแล้วจริงนะเราก็เลยไม่ได้ให้ี่วิววาดแต่ว่าควเคยวาดแล้ววันนี้เราก็เลยให้เขาได้ชมเลยแบบแต่วันนี้วันนี้นี้ก็มาช่วยพี่ช่วยพี่ยัโไช่วย ามาที่ให้บิวให้กับบิวเลยโอเคแล้วคุณบิวเดียร์สไนจะเป็นคนบิวเสื้อตัวนี้จากพ่รุษวรุงบิวเชิญอะครับเชื่อไหมพวกเราเียบครับผมใครอยากได้ไหมคอับโอเคเริ่มต้นประมูลกันเลยทีเดียวนะครับผมเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ซับประกาตังไว้ให้แล้วนี่ซับ เจ็ดพันโอ้โหแปดพนแล้วโอ้โหเ่วไมคร oui, ับเดี่ยไหมครับข้างล่างอย่ายอมครับอย่ายอมเเสีครับจริงๆมันเป็นทีมเตียมาข้างล่าบอกถ้านมึงที่ฉั รุ่นอีนะคะอยู่ที่มืสองนะเขากเขาอยากเจอเราหรือเปล่าอยากจเลยนี่ฮะพี่รุ่นเขารักมากนะครับ้อนอนเท่าไรับตอนนี้อยู่ที่มือมือสองพับาทนะครับมีใครให้มากกว่าหนึ่งมือันบาทะฮะอจากพี่รุ่นะครับมืสองนะตอนนี้ก็จริงจริมีไหฮะคนที่บอกว่าหมือนหมือนนี่นะฮะก็รวมตังกันเลยนะครับถูว่าคนให้หมือนนึงคนให้หมือนหนึงคนให้หมือนหนึ่เป็นสามหมื่นไปเลย ไม่ใช่ก็ทำอีกสิวันจันทร์น้านคนนี้ก็ไปเอาแบแต่ที่สำคัญที่รถเนี่ยครับ้ารบอกว่าถ้าจะให้คนละหมืนคนละหมืนเนี่ยแถมเสื้อตัวไหนด้วยได้ไหมใช่ไหมเออกเพื่ออะไรกับผมรเกให้เลยแล้วกันเ้โอ้โหโหว่าไปหมื่นสอยู่ที่หมื่นสองนะเล่นเสียวเลไม่อาอยู่ที่หมื่นสองนะมีใครให้บ้าหมื่นสองไหมฮะตอนนี้ครับหมื่นสองีหมสองพันบาทครับีไบ้าวันนี้ไหมครับ บีไหมฮะแล้วมป็การส่งซิกกันเออถ้อเป็นการส่งซิกกันมีไหมฮะมื่โห่ๆเลขสิไม่สวยมื่นสี่แต่พอสิบสามาเอาย่ไม่ใหญ่ใหญ่เลขสิไม่สวยพี่